เชือกผูกไว้
อืม
อืม
บ่ผูก
อืม
ล่ามอะปล่อยแต่ว่ามีเสียก
อ๋อ
แต่ว่ามื้อคืนนี่ฝันนั่นฝันว่ามีหญิงสองคนมาหา
อืม
อืม
อันขึ้นขึ้นที่แรกฝันว่าได้ปล่อยงัวไปเลี้ยงเจ้าของบ่บ่มีอีหยังมากกว่าบาดนี้ขึ้นที่มื้อคืนนี่ฝันว่ามีหญิงมาหาสองคน
เออ
เอาเงินให้ผู้ละอัน
เออ
เอาเงินให้ผู้ละสิบบาท
อื
อืม
ม
เอาให้เอาให้หุ้นให้เจ้าซื้อเลขพะนะ
ที่
เออ
แต่ว่าจะว่าได้ตัวใดเด้
เออจักว่าซื้อตัวได้เลขอะไร
<laughs> โอ
เออ
้
ให้ให้ให้เจ้าซื้อเลข
อืม
ซื้อแล้วคันถูกมาหารสามพะนะเพราะว่า ว่าเท่านี้ล่ะ มันไม่มีอย่างเสียเด้
<laughs> เอาพี่น้อง
แต่ว่าแต่ว่าเลขแต่ว่าเลขเจ้าของ
ผม
อ่าสวัสดีครับแม่หยัดครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอ่า
จ้าสวัสดีจ้า
ผมอืม
สวัสดีครับผม
อ่ามาตามแม่หยัดวังหันเนาะครับเนาะวังหันตัวไหนก็แม่คือยัง
คนฝันแม่น คนฝันแม่น
เออ คนฝันแม่นนี่คือคักแท้ๆแท้
อืม
โอ้เนาะอันละว่าหกสองมันบัดนี้พันพันกูเที่ยขี่ผู้เดียวได้ขี่อั่นขี่รถบัสนะ
ที่
โอ
บัดนี้ลูกสาวขึ้นไปน
้
โอ
ำลูกสาวขึ้นไปนำแล้วว่ารถเป็นหนึ่งวันนี้แหมโอ้หาม
้
โอ
เลยซื้อ
้
โอ้
หกสองก็ตัวเดียวบ่ธรรมดาได้ตัวแล้ว
เออ
อ
เออ
ซื้อหกสองล่างตัวเดียวบ่เอาขึ้นบนเลย
ื ม เออมันเคยออก
เอ๊
เออตัวนั้นก็บ่เอาลงล่างเลย
เลย
โอ
ตัว้เก้าเจ็ดศูนย์นั่นน่ะก็บ่เอาลงล่าง
เออ
อ่า
เลยเอาขึ้นบนเบิดเพราะว่ามั่นใจล่างกับบนนะ
อืม ครับ
อืม
เป็นเป็นคนมั่นใจจังซั่นฝันนะ
เออ รถก็รถอยู่แล้ว
รถก็รถอยู่แล้ว
อืม
บ่ก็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 สิไปซื้ออยู่ดอก
อืม
ไปซื้อเมื่อออกเขาบ่ขายให้
อืม
โอ้แต่ว่าแม่ก็ไปซื้ออยู่
เจ็ด เออเจ็ดเก้าก็ซื้อเมื่อออกเขาก็บ่ขาย
อืม โอ้หัวมันเบิดก่อนน่ะ
เออมันเบิดก่อน
นะครับผมอืม
บัดนี้ที่ให้หลาซื้อทาง
คือ นอนที่นี่ นอนที่นี่ คือฝัน
อืม
มื้อนั่นคืนนั่น
จ้ะมื้อนี้ก็ขึ้นคือมื้อคืนนี่ล่ะฝันฝันว่ามีหญิงมาสองคน
เออ อืมฝันดอนได้งวดงวดแล้วได้แล้วว่าเท่าเลขเนี่ย
โอ้
ฝันฝันแล้ว ตีแล้วสี่สองเจ็ด
อืม
เอา
อืม
บ่ต้องเว้าหลาย
อืม
บ่ต้องเว้าหลายโอเคนี้
โอ
อืม้
นี่พี่น้องงวดที่ผ่านมาเห็นบ่นี่
ครับ
โค้งสุดท้ายเห็นบ่เก้าเจ็ดศูนย์
อืม อืม
ผีพูดอยู่นี่ล่ะมาบอก
อืม
นอนอยู่นี่แม่พี่น้อง
เออเดี๋ยวว่าซิมโอ้ยมั่นใจเนาะ
อ่าเห็นบ่นี่งวดที่
โอ้มันกระซิบบอก
บ่
ผ่านมา
คักเนาะ
บัดบ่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 บัดบัดบัดตอนตอนตอนไปญาติเอาโตกันกับเขา
อืม
อืม
นี่ล่ะมันสิมาเปลี่ยนตอนนี้เนาะ
เออ
อืม
มันก็บ่เปลี่ยนได้เลขแม่ก็
เปลี่ยนเลขศูนย์
อ่า
เข้าอยู่เด้ล่ะ
บ่พ่อเจ้าคิดเบิ่งดูผู้เขามาหาเอาเขาเกิดพศเจ็ดเจ็ดเขาเกิดเก้าศูนย์เอาพ่อ
โอ
พ่อพ่อเท่านั้นเอา
ที่
้
เอาก็ยังเว้าให้ฟังอยู่เหมือน
อืม
อีนายมาหานั่นน่ะ
อืม
เออ
เราเกิดพศเก้าศูนย์บักอันบักบักบักที่แรกมาหานั่นเกิดพศหนึ่งศูนย์กับบัดได้ห้าสิบหกปี
เออ
ทันไล่พอฟังแม่นบ่
เออเอออืม
อ่าอ่าสุดตองวัด
อืม
สุดตองวัด
เออต้องวดอันอันนี้ต้องวด
อ่า
มันเป็นเลขลางเลยว่ะ
โอ
เออ
เนาะ
้
เออ
อันนี้ต้องวดฝันเห็นเงินผูกงัว
อ่ะ
สันติสี่สองเด้
เออ
สองสี่
งวดไหนนี่
งวดนี้ล่ะ
งวดนี้
เออฝันว่าได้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 เอาเสียกผูกงัวผูกงัวเฮียงเฮียไปเลี้ยงนั่นน่ะ
เอา
เออ
แต่ว่าบ่ได้ล่ามไว้เด้บ่ได้บ่ผูกเฮียเฮียทุโตทุโตเอาเสียกผูกแต่ว่าสันติ
เชือกผูกบ่ได้ล่ามเอ้าฟังบ่เข้าใจได้แม่เชือกผูกไปได้บ่ได้ล่าม
บ่ บ่ได้บ่ได้ผูกใส่ตอน่ะผูกปล่อยเลยนั่นน่ะ
โอ้ผูกเชือกใส่เข้ามาเนี่ย
เออผูกเสียกใส่เข้าปล่อย
ปล่อยเลย
เออปล่อยเลี้ยงเบิดเลย
อื มโอ
มื้อ้มื้อที่แรกได้นี่ฝันเท่านั้นล่ะ
เออ เออ
บัดนี้ขึ้นมื้อคืนนี่ฝันว่าแม่ยิงสองคนมาหา
เอ้า
บัดนี้เอาเงินให้ผู้ละสิบบาท
เออ
ผู้นั้นก็ให้สิบผู้นี้ก็ให้สิบให้เฮ็ดอีหยังนี่ผู้ละสิบให้เจ้าไปซื้อเลขพะนะ
อืม
ซื้อเลขซื้อกันกันเฮาถือเอามาหารสามตัวทองอาพะนะบอกเขาเท่านี้ล่ะ
ถูกแล้วมาหารสาม
เออถือถือเลขเรา เจ้าซื้อถือเราให้ฉันเป็นผู้ซื้อถือแล้วมาหารสามพะนะ
เอามันก็หาสามตัวแม่
เต้
เออ
ถือแล้วหารสาม
เออ หาสามหกสามตัว
สันปน <laughs> พ่อติดได้
เออ
สันปตีสิเด้
โอ้
หารดิ
เออ
คืองวดวันที่หนึ่งกุมภาเนี่ย
เออ
แม่ฝันแล้วว่าเถาะว่าเยอะนี่
ฝันนะฝันเมื่อคืนเนี่ย
เออ
เอาฝันว่าจะได้ในแม่มันเอาว่า
เอาก็ยังว่าฝันว่าไม่ยิ่งสองคน
เอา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 ไม่เอา เออเอาไม่เอาเอาเริ่มต้นไหม
เออ
เออ
เออเมื่อคืนเมื่อคืนนี่
เออ
อ่า
อันคืนที่แรกหันฝันต้องว่าหันฝันว่าอันได้เอาเอาเสียกผูกงัวปล่อย
อืม
เลี้ยงมีเสียกมีสุโตสุโตงัวนั่นนะ
อืม
แต่
แต่ว่าบ่ได้ผูกไว้บ่
บ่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 ได้ผูกปล่อยเลี้ยงเลย
คือปล่อยเลี้ยงเลี้ยงงัว
เออปล่อยเลี้ยงงัวฉันนี่เราไปเป็นเป็นผู้ไปเลี้ยง
อืม อ๋อ
โอ้ครับผม
บัดนี้มันฝันเท่านั้นเมื่อคืนที่แรกบัดนี้เมื่อคืนนี่ฝันว่ามียิ่งสองคนมาหา
อ่า
เออ
มาเอาเงินให้คนละสิบบาท
เออเอา
ให้ผู้นี้ก็ให้สิบผู้นี้สิบเป็นยี่สิบบาทนี่
เออ
อ่า
เออ
บาทนี้เจ้าให้เงินให้ข่อยเฮ็ดหยังนี่พะนะเอาให้เจ้าไปซื้อเลขพะนะเพราะว่า
เออ เออ
ซื้อแล้วเฮาเฮาถือแล้วเฮาก็มาหารสามคนตัวเท่าห้าพะนะว่า
อื
เออ
ม
คือเลิกเอาเงินในผู้ละสิบบาท
อ่า
ไปซื้อเลข
รู้จักบ่
ถูกแล้วให้เอามาหารสาม
อืม อืม
โอ้ผู้หญิงเอา
เป็นหยังจังมาบ่แม่นมันสิมาออกอายุฉันติ
เออจักแล้วล่ะ
โอ้
มียิ่งสองคนก็เป็นสี่ฉันตีไปจังซั่น
นี่
โอ้
เออฉันก็ฉันก็หกสองเนาะโอ้เออเจ็ดสองเนาะ
บ่รู้จักเขาเจ้ามันบ่แม่
อืม
รู้จักเขาเจ้าบ่
มันก็สิ บอกโอ้ยคนหัวจักนี่ <laughs> จะแม่นเราไปถามดีซะ
ที่
เออ
บ่มันสิฝันเอาตอนตอนตอนได้เลขแล้วมันสิฝันว่าผู้นั้นมาหาจังซี่เด้
ที่
อืม
สมมุติว่า โอ้ยตีเลขบ่ออกจังซี่มันสิมีผู้มาหาฉันโลดตีนะ
อื
โอ
ใน
ม
ในในในอันในใน้ในละทีนั้น
อืม
ว่าหันกันยายนั่นเด้มาหาตีเลขบ่อ่อน
อ่าอ่า
เขามาสิบใส่หูแล้ว
อ่า
ยายอันยายอัน ยายหนูน่ะมาหา
เออเขามา
อ่าอ่า
บ้าน
กระซิบใส่หูเก้าเจ็ดศูนย์น่ะ
เออเก้าศูนย์เออเก้าเจ็ดศูนย์แล้วบัดนี้ยายหนูเลยตอนม่วนนะเลยฝันว่ายายหนูมาหา
อ่า
นะ
อืม
บัดนี้เราพันได้เก้าบัดนี้เท่าอันโตได้ตัวเกิดพศใดนั่นเป็นเสี่ยวกันกับผัวเพิ่นเนาะ
อืม
อ่า
กับอันนั้น อันเกิดเก้าศูนย์ได้เจ็ดสิบเจ็ดปีเท่านี้พะนะ
โอ
โอ้้
ฉันกับฉัน <laughs> มันก็มีศูนย์อยู่มันฉันก็มั่นใจอัน
เออ
เออ
เก้า
มันใจศูนย์นี่แหละวะดิ
กับเก้าเจ็ดศูนย์นี่แล้วมัน
เออ
มันไม่เก้ากับศูนย์
เออฝันโคกอยู่ค่ะ
เอออายุเจ็ดสิบเจ็ดเขาก็บอกอยู่แล้ว
เออ
แต่อันนี้ฝันว่าไปเห็นไปล่ามไปเลี้ยงงัว
เออ
เออ
นั่นล่ะพันฟันมาไปเลี้ยงงัวห้วยเบิดมุงเลยเหรอเบิดพุงนี่แหละ
งัวจักตัวก่อน งัว โอ้บ่ได้นับว่าจักตัว
เออแต่ว่ามันมันผูกเสียกเบิดโตผูกผูกเสียกแล้วก็ปล่อยเลี้ยงนะบ่
อ่า
ผูก
บ่ได้ผูกใส่ละ
เออผูกเสือกใส่เข่ามัน
เออคืนที่แรกฝันเท่านั้นล่ะก็หูเมีย
อ่า
แล้วแม่ตีไว้จั่งใด
อันก็งวดนั้นคืนนั้นตีสองกับสี่
สองกับสี่
อ่า
จ้ะคืนที่แรกมัน
อ่า
อืม
บัดนี้เมื่อคืนนี้มาตี
อือ
มาตีสี่สองเจ็ด
เออ
อืม
มาจั่งใดบัด
หืม
มาจั่งใดสี่สองเจ็ด
ก็ก็ฉันนี่แหล้วฉันนี่แหล้วมันสิมันมันสิออกอายุฉันนี่แหล้ว
อายุเท่าใดแม่
เจ็ดสิบสอง
โอ้เจ็ดสิบสอง
จ้ะ
โอ
โอ้ฝันว่า
้
บัดนี้แม่ยิ่งสองเออแม่ยิ่งสองคนเอาเงินมาให้ฉัน
เขาเอาเงินมาให้นี่ เออ
เอ่อคนละสิบบาท
ให้ฉันซื้อเลขผู้ละ
ซื้อ
เออ
สิบบาท
เออ
ซื้อตัวใดเขาเจ้าบ่บอกว่าแม่
บ่เอาเฮาถือแล้วก็มาหารสามคนเฮาตัวพะนะว่า
อืม
หารสามคนฉันก็เลยตีเจ็ด
เออ
เออเอออันหนึ่งตีเจ็ดสองสี่อันหนึ่งตีเจ็ดสองสาม
เจ็ดสองสี่เจ็ดสองสาม
อืมอืม
จ้ะ
หมายว่าลงไปแต้มหนึ่ง
ลงไปแต้มหนึ่งไปบอกมันลงได้ว่างันลงแต้มมันเงี้ยว่างัน
เออ เออ
มันเก่าศูนย์มันเป็นเก่า
อืม
นี่แหละ
แต่เขามาหารสามเนี่ยบัดนี้
อ่า
จักแล้วมันสิเป็นหยังล่ะหั่นเขามา
ให้คนละสิบบาท
มาให้ฉันฉันให้เป็นผู้ให้ฉันไปซื้อเลข
เออ
อ่า
เออ
จักว่าตัวใดบ่บอก
เออ
โอ้
บัดนี้เอ้าเจ้าเจ้าคือเอาเงินมาข่อยบ่ได้สิบบาทเอาก็เฮาก็ไปซื้อเลขจะซื้อนั่นล่ะให้เจ้าไปซื้อ
เออ
ซื้อแล้วเฮาไปถือเอามาหารกันสามคนเฮาแต่ว่า
เออ
ข่อยว่าเป็นเลยลงทุนเด้บัดข่อยเลยว่ามันสิออกอายุกูบ่แม่ยิงสองคนก็เป็นสี่อยู่แล้วสองก็สองอยู่แล้ว
อืม
ฉันก็เลยตีฉันนี่เป็นเจ็ด
โอ้อ้อ
เพราะว่ามันเจ็ดมันเจ็ดสิบอันนั้นเด้
อืม อืม
เจ็ดสิบสองนั่นบ่
โอ้เจ็ดสิบสองอายุ
อืมอืมโอ้อายุเจ็ดสิบสองก็เลยมีเจ็ดสองสี่
เอออายุ
อืม
จ้ะก็เลยเอาเจ็ดสองสี่
เจ็ด เจ็ดสองสามสามนี่คือหารสาม
สี่ สี่เออ
อืม
<laughs> ทั้งทั้งเลขเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเลขเฮ็ดเลขได้งวดนี้ว่าหันเลขหกตัวได้
อ่ะ
เออ
อันเลขหกตัวได้เก้าเก้าศูนย์หนึ่งอันคู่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 หนึ่งได้หกเจ็ดแปดนี่มันออกใส่กันนี่งวดนี้
เออ อืม
เออ
มันได้เก้าศูนย์หนึ่ง
อ่า
หนึ่งสองสาม
อิหยังนี่แม่
งวดนี้ฮะ
อิหยังนี่
เลข
เลขสูตรเพิ่น
<laughs> เลขสูตร
โอ้
อ่า
ว่าหันมันมันมันออกใส่กันงวดหาที่สี่ก็ออกใส่กัน
ก็เลยจับมามัดร่วมกับความฝันพร้อมความ
อืม
จ้าเลยเอามามัดใส่ความฝันนี่ล่ะ
หมายนี่ อืม
อ๋อ
ตามที่จริงตามที่จริงถ้าถ้าถ้ามันออกอีหลีมันสิออกสองเจ็ดเลขนะ
อืม
แต่ว่าขันขันมันสิบ่อันนั้น
สองตัวนี่
จ้าเพราะว่าเพราะว่า
สองตัวนี่มีสองเจ็ด
เพราะว่าเจ็ดเจ็ดกับสองนี่เจ็ดนี่เจ็ดกับสองนี่มันมันมันมาทั้งบนทั้งทั้งข้างล่างเลย
โอ
เออ
มันมาคู่เดียว้กันเลย
อันหารสามนี่บ่เอาติแม่
ลักลักหน่อยโอ้ยเอา
หารสามนี่
มันก็ตัวเดียวกันตัวน้องพ่อก็ได้
หารสาม
เลขเจ็ดเลขสองเจ็ดนี่
อ่า
บ่หารหารหาสามนี่
โอ้หาสามโอ้ก็แล้ว
หารสามนี่บ่เอาติซั่นดอก
จักแล้ว <laughs> เอาวัฒนา
เอาจักแล้วแต่แม่สิเอาบ่เอาแล้วเนาะ
อืม
ผมก็เพียงแต่ว่าเว้า
ก็
คิดคิดว่าบ่เอาละ
ไปซื่อๆบ่เอาเนาะ
อ่า
บ่เอา
เอาแต่แต่เจ็ดสองนี่กับ
อ่า
อืม
สองสี่
จ้ะ
อืมเพราะว่าสี่สองสองสี่
สามตัวเจ็ดสองสี่
เออ
เออมันก็สองเจ็ดเจ็ดสองสี่
อ่ะ
บัดนี้เออเจ็ดสองสี่มันก็สี่สองเจ็ดเฮาก็กลับอยู่แล้วล่ะเนาะ
อัน เอออันสองตัวไหม
อืม
อันทหารสามก็เอาสามนั่นเด้สองสามมันเด้หารสาม
อ่า
อันคือว่าอันที่แรกตีเป็นอันสี่สองกันงัว
เอามือวันที่แรก
เออตีเป็นยังก่อน
สี่เอ่อสี่สองตัวสองสี่สองสี่เ
สี่สอง
เอาที่
เออ
พราะ
สองก็
สองสี่บ่
ว่าเสียก อืม
อ่า
อ่าสองสี่เนาะ
เออ
อื
ที่แรกตีสองสี่
ม
เออ
ฝันว่าผูกงัวนั่น
เออ
เสียกมันเป็นสองแล้วที่ฉัน
เออ
อ
โอ้
งัวมันเป็นสี่
ื ม
โอ้ก็เลยโอ้จังว่าเอามาใส่สองสี่จังว่างงๆ
อืมเอาอยู่ในนี้
เอา
เออ
ตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเอาเอาเมื่อฝันที่แรกได้สอง
เออ
อ่า
สี่
เออ
วันฝันเมื่อคืนนี้ได้เอ็น
อืม
อันนี้ล่ะเขาเงินมาให้นี่ล่ะยิ่งสองคนนี่ล่ะฉันเลยตีไป
อ๋อครับผม
อืม
ยิ่งนี่เป็นสี่
เออ
อืม
เอามาให้ฉันมันสงสัยมันสิออกอายุก็เลยเอาสองเจ็ด
โอ
อ่า
้
สี่สองเจ็ด
ครับผม
อ
เป็นสินะ
อืมก็ก็เลยมีที่ไปที่มา
ืม
ก็ก็มีที่ไปที่มา
ของ อ่า สี่สองเจ็ดเจ็ดสองสี่อ่า
อืม
อ่า
สองเจ็ดสองสี่
อ่า
อืมครับผมเอายกไปได้ไหม
อืมเอากลับประมาณนี้
อันอันอัน
ยกยกเบิ้งแม่ยกเบิ้งยกเพียหันมาเพีย
เอา
เอาหันมาเออ
อันไปไหน
หันมาทางพี่ละแม่
ยกกระดาษขึ้นได้ไหม
เอาสิบอกเอาสิโอ
ยกเสียงเออ
อ่า
โอ
ยก
อ
เออ
โอเอา
คืรับผมอืมอ่าที่ไปที่มานะครับเด้อ
ม
เอฟ ซีครับเพราะว่าฟังไปฟังมาค่อยมาเข้าใจทีหลัง
อ่า อ่า
อ่าว่าคุณแม่เพิ่นตีเลขมาจากไส อ่าเลขเพิ่นตีออกมาคือ
อืม
โตเพิ่นเป็นเจ็ด
อืม
อ่าเสือกเป็นสองงัวเป็นสี่ว่าซั่นครับ เอฟ ซี ครับอ่า
สี่สองเจ็ด
แล้ว สี่สองเจ็ดเออเจ็ดสองสี่
อืม
อืม
อ่าแล้วก็สามนี่
ตะโอ้ยตามที่จริงว่าสิลงกันสี่สองเจ็ดได้พอย
เอาเอามันตัวเดียวกันเลยแม่
ว่าตัวเดียวกันอยู่แต่ว่ามันนั่นมัน
เออ
บ่ตรงมันบ่ตรง
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้มันบ่ตรงปก
บ่บ่เบิ่งเบิ่งเบิ่งเลขเบิ่งเลขสามตัวแล้วมันมีสี่สองเจ็ด
อ
เต้
จ้ะ
ืม
เอาเอาเอาตัวนี้ละเดี๋ยวค่อยมา
อืม
เอาเอาตัวนี้ก็
ฟันธงเออ
อืม
พันตรงเอาเลยเนาะ
ครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันทีหลายตัวได้เต็มหน้ากระดาษ
อืม
<laughs> เขียน
เอามันมันมันก็ตัวเดียวกันคือเก่าแต่มันกลับอืม
เออเขียนซับไปซับมามันก็เต็มหน้ากระดาษอะไรคือกัน
จะไปซะมา
คือกันไว้คือ
ตัว
อืม
อันมันมีสามน้ำ
อืม
เอาจังว่ามาหารสามนี่แหละเมื่อคืนนี้
เออ
อืม
หารสามก็เลยมีเจ็ดสองสามน้ำเนาะ
อื
จ้า
ม
อืมครับผม
แต่ว่าหันมันมันได้ได้ เก้าเจ็ดศูนย์มันบอกบัดมันมันผันไปลงเป็นเก้า
เออ เออ
แม่นบ่ล่ะ
เออ
ศูนย์กับเก้ามันติดกันได้พอ
เออเออเอา
อันสูตรเลขนะ
ขีดมีขาขึ้นไปก็เป็นหกเป็นเก้า
เอ้ยลองเบิ่งซั่นแล้ว
<laughs> นี่ได้แตกสามตัวแล้วว่าขีดขาให้มัน
บ่แม่นบ่แม่นคันคันแม่นคันแม่นสันบ่ไปนั่งแทนโต๊ะเขามันสิมันออกเลยโกงเลย
ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเอฟซี ครับผมขอให้เฮงๆปังๆคร
เออครับผม
อันปั่นไปนั่งอัน
ับ
อืม
บัดเขาได้ลุก